สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ บรรยากาศตอนบ่ายๆนะครับเนาะมื้อนี้วันที่ สิบสาม สิงหาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ บรรยากาศตอนบ่ายสองโมงครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการปลูกมะเขือเทศครับ มะเขือเทศสีดา พื้นที่ห้าไร่ของผมนะครับเนาะ ปลูกตามร่องยางคือเก่าครับพี่น้อง เป็นการให้เกษตรครับ เป็นการปลูกมะเขือเทศหน้าฝนนะครับเนาะ ปลูกมะเขือเทศสีดาหน้าฝนนะครับเนาะ พื้นที่ห้าไร่ครับ หลังจากหลายๆคลิปที่ผ่านมาก็ได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งการปลูกหมากฝักหอมของผมครับ ซึ่งตอนนี้กับหมากฝักหอมบางแปลงก็เริ่มออกลูกแล้วครับ แต่บ่มีเวลาไปเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับ เนื่องจากว่าภารกิจมันหลายเนาะครับเนาะ ทั้งขายมะเขือเปราะทั้งเฮ็ดแปลงมะเขือเทศทั้งกบปุ๋ยหมักฝักหอมครับ ซึ่งเฮ็ดหลายๆแปลงนะครับเนาะจังน้อยก็สิปลูกมะเขือเทศลูกท้อครับมะเขือเทศท้อหรือลูกใหญ่ๆนะครับเนาะ หรือว่าภาษาถิ่นภาษาอีสานบ้านผมครับ ภาษานครพนมแถวบ้านผมอำเภอนาแก่เพิ่นฮ้องว่ามะเขือเครือครับ มะเขือเครือมะเขือเครือใหญ่มะเขือเครือน้อยเพิ่นว่ามะเขือเครือที่ตำมะคุ่งเพิ่นว่าเป็นมะเขือเครือน้อยมะเขือเครือที่ตำมะคุ่งเนาะครับเนาะ ครับสำหรับแปลงนี้ก็เป็นมะเขือมะเขือเครือสีดามะเขือเครือที่ตำมะคุ่งครับมะเขือเครือ ซึ่งพันธุ์นี้เป็นพันธุ์เทพประทานนะครับเนาะที่นำมาปลูกครับ เป็นการคุมแปลงด้วยผ้ายางนะครับเนาะ เพิ่งปลูกได้สองสามมือพี่น้อง แต่ต้องได้เตรียมรักไว้ครับ เพราะว่าต้องทำรักอ่ารักไว้ครับ เพราะว่าถ้าเราบ่เฮ็ดรักไว้ครับมะเขือเครือหรือว่ามะเขือเทศนี่ครับมันงามไวถ้ามันได้ขึ้นมันได้งามมาแล้วครับ มันสิขึ้นค้างบ่ทันครับ เป็นการปลูกมะเขือเทศโดยการขึ้นค้างนะครับเนาะลักก็ใช้ลักเก่าเมื่อปีกายนี่ครับพี่น้องลักเก่าค้างเก่าครับ ซึ่งลักเมื่อปีกายนี่นะแปลงนี่ครับใช้ลักอยู่ประมาณ แปดพัน ลักนะครับเนาะ ระยะการตีลักอะอ่าห้า ห้าต้นนะครับเนาะต่อหนึ่ง หนึ่งลักนะต่อลักหนึ่งกับห้าต้นนะครับเนาะ ครับ เน้นแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางด้านการเกษตรเนาะครับเนาะ อันนี้คือการเฮ็ดเกษตรของผมครับมื้อนี้มาติดตาม มาเบิ่ง พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการเฮ็ดเกษตรของผมครับ การหารายได้จากการทำการเกษตรนะครับเนาะเบิ่ง มะเขือเทศหน้าฝนครับเดือนสิงหาครับพี่น้อง จาก ช่องเกษตร เกษตรชาวบ้านจากประสบการณ์จริงเนาะครับเนาะเว้าผิดเว้าถูก แน่ก็ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง ทุกๆปีก็เฮ็ดแต่อาชีพเกษตรครับ ครับมาเบิ่ง วิธีการตีลักของผมครับ ลักเป็นลักเก่าครับถ้าเราใช้ค้อนปอนตีลักตีหัวลักครับก็เฮ็ดให้มันแตกมันหัก เสียหายได้เนาะครับเนาะเพราะมันเป็นลักเก่าแล้ว เบิ่งการตอกลักครับพี่น้อง ใส่เหล็ก ในการ ตีลงไปครับ ถ้าไปใส่ไม้ครับใส่ลักเก่าก็เฮ็ดให้มันหักได้เนาะครับเนาะว่า ดินมันก็ บางที่ก็แข็งบางที่ก็เป็นหักไม้เนาะครับเนาะ มาเบิ่งนักกล้ามตีลักพี่น้อง เบิ่งค้อนปอนพี่น้องเอ้ย ค้อนปอนมันเหลือคนเลยพี่น้อง ค้อนปอนกับคนซ้ำกันครับ นี่คือการเฮ็ด ลักมะเขือเทศครับค้างมะเขือเทศของผมครับ ใส่เหล็ก เบิ่งเหล็กก็จนย่อลงพี่น้อง เบิ่งเหล็กนี่จนย่อลงเป็นเกลียวเลยครับพี่น้อง ครับตี หลายๆเทื่อหลายๆทีกัน ซึ่งแปลงเกษตรของผมครับไซส์ห้าต้นต่อหนึ่งลักครับ บ่าวซ้ำน้อยพี่น้องเอ้ยหน้ายังแดงอยู่ ค้อนกับบ่ธรรมดา ค้อนน้อยมีบ่เอาครับมันบ่สะใจ ครับ ตีลงแล้วก็ถอดขึ้นครับพี่น้องแล้วก็ใส่ลักลงมาสวมลงแล้วก็เคาะอีกนิดนึงก็โอเคเลยครับ ก็คอยติดตามเบิ่งครับ การเฮ็ดการเกษตรของผมครับ หรือว่าไผอยากแนะนำอ่า ก็แนะนำมาได้เด้อครับเด้อการเฮ็ดเกษตรเฮ็ดแบบใดก็สำหรับผมเฮ็ดแบบนี้ครับ จากช่องเกษตรชาวบ้านจากประสบการณ์จริงครับ พื้นที่ห้าไร่นะครับเนาะ และหลังจากแปลงนี้เสร็จก็สิปลูกมะเขือ เทศ ท้อครับมะเขือเทศลูกท้อครับลูกใหญ่ๆครับมะเขือเทศท้อ อีก สิบกว่าไร่ครับในรอบนี้ครับสิบกว่าไร่แล้วก็สิทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะครับเนาะ การปฏิบัติงานครับพี่น้องเบิ่งทีมงานเข้มแข็งครับเบิ่ง มีแต่สาวลำวงครับเฮ็ดงานนำนี่ก็ดี หลังจากตีลักแล้วครับ ตอกลัก แล้วก็เอาไม้ลงใส่แบบนี้ครับไม้นี่คือเป็นไม้ค้างมะเขือเทศของเราครับ เบิ่งพนักงานเข้มแข็งครับคนตัวน้อยๆครับแต่ใจใหญ่ เบิ่ง สวยคนสวยแล้วยัง บ่ย้านหนักอีกครับพี่น้องเบิ่ง เก่งกว่าคน อ่าเก่งคุยากว่าซั่นนั่น <laughs> ครับก็คอยติดตาม อ่าเบิ่ง การเฮ็ดเกษตร ของผมนะครับเนาะ ซึ่งในตอนนี้ก็เฮ็ดปลูกมะเขือเทศ ครับว่าสิเป็นจั่งใดครับปลูกมะเขือเทศหน้าฝนครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ คอยติดตามในคลิปต่อๆไปในการเฮ็ดการเกษตรของผมครับว่าที่ อ่าผมสิเฮ็ดหยังแน่นะครับเนาะ อ่า แล้วก็อย่าลืม คอยให้กำลังใจ อ่าซึ่งกันและกัน และก็คอยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในด้านการเกษตรอ่าแลกเปลี่ยนการประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรนะครับเนาะเพื่อ ให้เราอ่าอยู่ได้ในอ่า สภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ